สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ได้เวลาเปิดหีบมหาสมบัติ เพื่อส่งมอบมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนไทยทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคน ได้หมดกังวลเรื่องความเป็นอยู่ โดยเลือกพรรคคลองไทยเบอร์ หกสิบเอ็ด เข้าไปออกพรบคลองไทย สร้างคลองไทยสร้างรายได้ ปลดหนี้ประเทศไทยพัฒนาชีวิตที่ดีให้คนไทย เพราะจากการศึกษาค้นคว้าวิจัยของนักวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยต่างๆ รวมถึงชมรมคลองไทย สมาคมคลองไทยพบว่า หากประเทศไทยสร้างคลองไทย รัฐบาลจะมีรายได้จากโครงการดังกล่าว ปีละ ยี่สิบ ล้านล้าน ในขณะที่ปีที่ผ่านๆมา รัฐบาลใช้งบประมาณบริหารประเทศ ปีละ สองจุดสอง ล้านล้าน หีบมหาสมบัติถูกฝังอยู่ที่ภาคใต้ของเมืองไทยมานานถึง สามร้อยสี่สิบห้า ปี โดยช่วงนั้นหากขุดหีบมหาสมบัติขึ้นมา ไทยจะตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจที่ล่าอาณานิคมประเทศต่างๆ จนตกเป็นเมืองขึ้นของชาวตะวันตก ได้เวลาแล้วที่พรรคคลองไทย มาขออนุมัติจากคนไทยทั้งแผ่นดิน มาขุดหีบมหาสมบัติ ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสมุทรเส้นใหม่ของโลก แทนเส้นทางเดิมที่นานาประเทศรวมถึงประเทศไทย ต้องอ้อมไปสร้างผลประโยชน์ให้กับสิงคโปร์ เส้นทางใหม่แห่งนี้ใช้เวลาขุดเพียง สาม ปีด้วยงบประมาณ สองจุดสอง ล้านล้าน โดยไม่ใช้เงินจากรัฐบาลแม้แต่บาทเดียว จะเกิดการจ้างงานที่คลองไทยเป็นแสนๆงาน คนไทยจะมีงานทำหลายตำแหน่ง จะมีนักธุรกิจจากทั่วโลกมาเช่าพื้นที่รอบๆคลองไทย จะเกิดเกาะเทียมอีกสองเกาะ ทั้งฟากทิศตะวันออกและฟากทิศตะวันตก ชาวโลกได้เดินทางถึงจุดหมายเร็วขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิง ลดภาวะโลกร้อน ลดความสึกหรอของเครื่องยนต์ในเรือเดินสมุทร หากเห็นด้วยกับนโยบายพรรคคลองไทย เขตหนึ่งเชียงใหม่ ส่งนายมนพวรรณวงศ์ลงสนามหมายเลข สิบสาม วันที่พรรคคลองไทยได้เป็นรัฐบาล จะจัดสรรเงินเติมให้กับทุกกระทรวงอย่างเพียงพอ ที่เหลือทยอยใช้หนี้แทนรัฐบาลชุดก่อนๆที่กู้ไว้ คนไทยทุกคนจะได้รับหุ้นคลองไทยฟรีคนละหนึ่งหุ้น ทุกวันที่หนึ่งมกราจะได้รับโบนัสคนละ หนึ่งหมื่น บาททุกคน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันหมดลม คนอายุย่าง หกสิบเอ็ด ปีหรือ หกสิบ ปีขึ้นไป รับบำนาญคลองไทยคนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เด็กๆได้เรียนฟรีตั้งแต่ปฐมวัยถึงปริญญาเอก ยกเลิกกยศ เปิดทุกโรงพยาบาลรักษาทุกโรคฟรี อุดหนุนกระทรวงพลังงานเพื่อลดค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน ค่าแก๊ส แต่หากไม่เลือกพรรคคลองไทย ก็จะได้รัฐบาลที่หาเงินเข้าประเทศไม่เป็น คิดแต่จะเก็บภาษีของพวกเรา แล้วอ้างว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เขตหนึ่งเชียงใหม่เลือกพรรคเบอร์ หกสิบเอ็ด เลือกสสแบ่งเขตเบอร์ สิบสาม หีบมหาสมบัติชิ้นนี้จะสร้างรายได้ให้กับคนไทยไปอีกนานแสนนาน จนกว่าน้ำทะเลจะแห้งไปจากโลกนี้